ครับผม นายฮ้อยเคนคือเก่า พาพี่พาน้องเข้าป่าเข้าดงคือเก่าล่ะครับ มาหาต่อไก่เบิ่งมื้อนี้ มันสิเป็นจั่งใดเนาะครับ เอาไก่แม่มาล่อครับผม ว่ามื้อนี้มันสิเข้าคือมื้อวานนี้บ่ ลองติดตามเบิ่งครับพี่น้อง ค่ามันหมานมื้อนี้ มื้อนี้หมายใหม่ครับ ย้ายหม่องไกลเติบอยู่ สิหมานคือหม่องเก่าบ่ รอติดตามเบิ่งครับผม มิดซ้อยม้อยเลยครับ อันนี้คือมันเป็นจั่งซี้ บ่มีเสียงหยังขันหลับเลย ย้ายสองหม่องแล้วครับผม นี่ละไม้ที่สองแหละ มิดซ้อยม้อยเลย นี่ครับพี่น้อง ผมลองใส่สโคปแคมเบิ่งแล้ว มันส่องบ่เห็นไก่นะครับผม นั่นน่ะ มันต่ำ ขาซ้ายมันต่ำ มันเลยส่องบ่เห็นไก่ เวลาไก่แล่นมา นี่แหละครับ กว่าผมสิบ่อยากใส่ เพราะว่ามันรก มันบ่แม่นเวลาเราเข้าไปยิง อยู่ในจุดที่มันเป็นแปน อย่างเช่นยิงนกเขาไปจั่งซั้นครับ บัดนี้มันเลย มาลองใส่เบิ่งแล้วมันเหลียวบ่เห็น มิดซ้อยม้อยเลยครับมื้อนี้ บ่ได้ยินเสียงกระตาก บ่ยินเสียงตอบรับกลับมาเลย หลายชั่วโมงแล้วอยู่หม่องนี้ สิเที่ยงแล้วครับพี่น้องเอ้ย นั่นครับ ไก่ต่อผมอยู่หั่นน่ะ นี่นะครับ นั่นนะครับ อยู่หม่องต้นไม้ต้นนั้นน่ะ ไปครับพี่น้อง ผมสิพาไปเบิ่งหมากมดข่า บ่เห็นหยังเลยล่ะมื้อนี้ ว่ามันคือสิบ่เข้ามาแล้วล่ะ อันใดก็ได้ หมากมดข่าสุกพี่น้องเอ้ย หมากมดข่าสุก นะ แดงเออเฮ้อเลย โอ้ย พี่น้องเอ้ย เบิ่งดู หวานเด้ครับนี่พี่น้อง หวานอย่างคักเลย นะครับพี่น้อง มากินหมากมดข่าสุกนำกัน นี่ล่ะหมากมดข่า แซ่บครับ หวานอยู่ บ่ได้กินโดนแล้วครับ หวานดี หวานเป็นหวานเลยครับพี่น้อง สุดยอดเลย หมากข่าป่า หวานหวาน ปล่อยเสียงไก่ฮ้องอยู่พุ้นนะ หวานดีพี่น้อง หวานหวาน เที่ยงแหละ เนี่ย มาหมากมดข่า แซ่บ อันหนึ่ง เดี๋ยวผมให้เบิ่งครับ พี่น้อง มันสุกพอดีครับ มาเที่ยวก่อน อาทิตย์ก่อนน่ะ มันกำลังเหลือเฮินนี่ ผมบ่ได้ย่างมาฝั่งทางพี้ โอ้ อันนี้ก็หวานครับพี่น้อง สุก กินซะก่อนครับ จั่งไปเก็บของ บักหูดข่า บักหูดข่าป่า ไปพี่น้องไปเก็บของกัน มื้อนี้คือสิบ่ อันนี้อะ ผมว่า ไป ไปเก็บของพี่น้อง กลับบ้านเฮา ไปพี่น้องกลับบ้านกันมื้อนี้ บ่หมาน มันบ่หมานเนาะครับ มาแต่มื้อเช้า เลาะของๆ อยู่ ว่าสิเอาใส่สโคปแคมลองเบิ่ง สโคปแคมก็ส่องบ่เห็นครับพี่น้องเอ้ย มันเป็นจั่งใดบุ มันอยู่ต่ำ แล้วมันบ่เหลียวเห็นไกล มื้อนี้คือสิบ่มีหยังติดไม้ติดมือไปหาฝากพี่ฝากน้องคือเก่าแล้วครับ ออกหมายฝั่งทางพุ้นนะ โอ้ ไก่ก็ฮ้อน เอาคลิปนี้เนาะพี่น้อง นายฮ้อยเคนขอจบคลิปแต่เพียงส่ำนี้ก่อนเนาะ พบพ้อพบเจอกันใหม่ แดดฮ้อนเนาะครับเนาะ เดี๋ยวโอกาสหน้าสิหาคลิปดีๆ ให้พี่น้อง เอาคลิปนี้ สวัสดีครับผม